สวัสดีครับผม ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้จะมา รีวิวครับ รีวิวไฟส่องเท้านะครับผม ไฟส่องเท้า ซื้อสั่งมาจาก Lazada ครับ ในช่วง สามจุดสาม ที่ผ่านมาครับ ราคาก็พอใช้ได้ครับผม แปดสิบเก้าบาทรวมส่งครับ เบิดห่อนี่ครับ แปดสิบเก้าบาท เบิ่ง ต้องเอาไปต่อลองเบิ่งครับผมว่าได้การบ่ครับ ครับ นี่ครับผม ภายในห่อก็จะมีรีโมทครับ รีโมทอันนี้ กล่องรับสัญญาณ อันนี้เป็นที่จุดบุหรี่ครับผมที่จุดบุหรี่ เสียบ เสียบใส่กับรถยนต์ล่ะครับเป็นสายไฟต่อออกมา นี่ก็สิเป็นกล่องสัญญาณกับสายไฟพ่วงกันเลย หลอดไฟมีสี่หลอดครับน่าจะหน้าสอง หลังสองครับผม เพิ่นห่อซิลิโคน ให้อย่างดีเลยครับ เห็นบ่ล่ะ ครับ ห่อซิลิโคนทางหลังก็เป็น กาว สาม เอ็ม สิติดกาว สาม เอ็ม หรือหนวดกุ้งก็ได้ครับผมแล้วแต่แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอาไปติดลองเบิ่งครับผม ไปติดกันเลยครับ นี่แหละครับผมต่อจากหลังจากที่ ติดตั้งเสร็จครับผมอันนี้ก็บ่ได้ เฮ็ดอิหยังยุ่งยากมากมายครับเพราะว่าเอาตามที่ เพิ่น ติดตั้งแบบง่ายๆนะครับบ่ง่ายเลยติดตั้งแบบง่ายบ่ต้อง ไปต่อหยังกับ ไฟรถ เลยครับ เพราะว่า มีที่ต่อที่จุดบุหรี่มาให้ก็ เสียบได้เลยครับผม นี่ครับบ่ได้ติดตั้ง อิหยังบ่ได้ไปต่อไฟ ไฟหรี่ไฟหยังเกี่ยวกับรถเลยครับ ครับ นี่สายก็ ก็สิ อันนี้เป็นสายไฟครับเป็นสายไฟเสียบที่จุดบุหรี่ แล้วก็สิโยงมาโยงมา ยกมาเห็นบ่ล่ะ นี่ครับ ยกมาก็จะเอา เข้าไปเก็บไว้ในนี่ครับ เก็บไว้ในคอนโซล คอนโซลกลาง ครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลยดึงแงะตัวนี้ออกมาครับ แงะออกมา บ่ต้องย้านหักครับ มันบ่หักอยู่แล้วครับอันนี้ อันนี้ก็ ตัวรับสัญญาณจากรีโมทครับ ก็ให้โผล่ออกมานิดนึงครับผม นี่ สายก็ สายทั้งหน้าคู่ข้างหน้าก็สิ ลอดออกมาลอดออกมาเนี่ยครับลอดออกมา นี่ก็สิเอา cable tie เก็บสายไว้นี่ครับ นี่ก็สิเอามา ซ่อนไว้นี่ เคเบิลไทมัด มัดไว้ประคองไว้ครับผม สอง ลุงคนขับ ส่วน คนนั่งข้างซ้ายก็ ก็สิเอาลอดมานี่ครับลอดมา ใต้ คอนโซลกลาง ลอดสายไฟมามีที่ลอดครับ แขนสอดได้พุ่นน่ะ ครับก็สิเอามาไว้นี่ครับ สิเอามามัดติดกับนี่ครับ เคเบิลไทมัดประคองไว้ แล้วก็คู่หลังก็สิไล่มานำนี่ครับคู่หลัง คู่หลังฝั่งซ้ายก็สิไล่ ไล่เข้ามา ซ่อนเก็บสายไว้คอนโซลกลางนี่ แงะแงะออก ก็สิยัดไว้นี่ครับนี่เห็นสายไฟ แล้วก็สิ ไล่มาตามใต้เบาะ ใต้เบาะ ครับใต้เบาะ ใต้เบาะนี่ก็สิ ใส่กาว สาม เอ็ม ที่ติดมานำแล้วครับ ติดเลยติดใต้เบาะเลย ส่วนสาย ที่อยู่ อันนี้ยังไม่ได้เก็บครับยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะเอาเคเบิลไทมามัดไว้อีกเทื่อนึงครับผม สายไฟ ข้างซ้ายคือกันเออข้างขวาครับอะไร ข้างขวาคือกันครับเนี่ย ไล่ตามคอนโซลกลางมาเลย แปะกาว สาม เอ็ม นะครับ เดี๋ยว จะเปิด สู่เบิ่งครับว่าจะเป็นจั่งใด ครับ เปิดละ เปิดไฟละ นี่ก็สิกดปุ่มเลยครับ กดปุ่มเลย ปึ๊บ นี่ครับ แสงก็สิออกมาเลย ไฟก็สิขึ้นสัญญาณออน ข้างซ้าย ข้างขวา ใต้เบาะครับ ข้างซ้าย ข้างขวา ประมาณนี้ครับผม เพราะสาเหตุที่ใส่สวิตช์ตัวนี้ สิใส่แบบปิดเปิดเอาครับ บ่ได้จำเป็นต้องเปิดตลอดเวลาครับผม เอาใช้งานแบบสไตล์นี่คือจั่งไฟส่องแผนที่นะครับ นี่เปิดปิดเอา มันบ่จำเป็นต้องเปิดตลอดเวลาครับ ก็เลยบ่ได้ต่อกับไฟเพดานไฟหยังก็แล้วแต่ครับผม ก็เลยใส่แบบง่ายๆเลย เสียบที่จุดบุหรี่เลยครับ นี่ครับ ติดตั้งแบบง่ายๆ มันก็ work อยู่ครับ มันก็ work อยู่ เอาไว้ส่องหั้นเวลาหาของ เวลามืดมืด ถามว่าไฟอันนี้มันก็ช่วยได้บ่ มันก็ช่วยได้อยู่ครับ แต่ว่าเอาไว้ส่องนำพวกใต้เบาะพวกอิหยังที่หล่นลงไปจั่งซี้ครับ ไฟส่องเท้าครับผม สั่งมาจาก Lazada ครับ แปดสิบเก้าบาท <laughs> ราคาหลักสิบครับผม แต่สวยงาม พอใจครับ อืม ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็สิเก็บสายดีๆครับ จักหน่อย ครับผม โอ้ ลมอีกแล้วครับ สงสัยฝนสิตกบ่ พู้นน่ะ เสียงลม นะครับผม คลิปนี้สายต้อมขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ